สวัสดีครับผมภาณุเดช เกิดมะลินะครับเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนะครับผมอยากจะพูดถึงกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่มีส่วนร่วมกันในการที่จะดูแลความสมดุลของโลกเราในทุกวันนี้นะครับผมจะพูดถึงผู้พิทักษ์ป่านะครับ ผู้พิทักษ์ป่า เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็มีอยู่ทั่วโลกในการทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติสำหรับประเทศไทยเนี่ยผู้พิทักษ์ป่าเกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วนะครับบทบาทของคนเล็กๆกลุ่มนี้นะครับหน้าที่สำคัญก็คือเรื่องของการปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้สัตว์ป่าวันนี้ต้องรวมเรื่องของทะเลไทยไปด้วยนะครับแล้วก็สัตว์ในทะเลด้วยมีทั้งกลุ่มคนที่ทำหน้าที่โดยตรงนะครับที่ รับเงินเดือนจากภาษีของเราทุกคนนะครับแล้วก็มาช่วยกันดูแลคุ้มครองป่าทรัพยากรธรรมชาติต่างๆให้กับพวกเราทุกคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือประชาชนคนทั่วไปนี่แหละครับเป็นกลุ่มคนเล็กๆในชุมชนเป็นบุคคลบ้างนะครับที่ออกมาปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงคำว่าผู้พิทักษ์ป่าเนี่ย สำหรับผมแล้วรวมถึง เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เดินลาดตระเวนดูแลคุ้มครองป่าและก็ประชาชนและกลุ่มคนเล็กๆที่ช่วยกันปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติรอบๆบ้านของตนเองด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเป็นวันที่เราจะร่วมกันรำลึกถึงผู้พิทักษ์ป่านะครับ ทั่วโลกมีการประกาศให้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับของทุกปีเนี่ยเป็นวันผู้พิทักษ์ป่าโลกนะครับในวันนี้เราจะร่วมกันรำลึกถึงผู้ที่ปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้สัตว์ป่าและท้องทะเลแล้วก็เสียชีวิตลงนะครับหลายๆคนเนี่ยเป็นผู้ที่สละตนเองเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองสิ่งที่เขาสื่อสารสิ่งที่เขาพูดไม่ได้ก็เหมือนคนที่ทำหน้าที่ในการสื่อสารกับ สังคมไทยนะครับช่วยกันตะโกนช่วยกันปกป้องช่วยกันคุ้มครองนะครับประเทศไทยมีการจัดตั้งสมาคมผู้พิทักษ์ป่าไทยขึ้นนะครับสมาคมผู้พิทักษ์ป่าไทยจะมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยเรานะครับ เป็นสื่อกลางในการที่จะพัฒนาการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกคนแล้วก็เป็นสื่อกลางในการที่จะ ระดมการช่วยเหลือแล้วก็การดูแลคนที่ทำงานพิทักษ์ป่าของประเทศไทยด้วยนะครับก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่เราได้จัดตั้งสมาคมอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็หวังว่าบทบาทของสมาคมจะทำให้ผู้พิทักษ์ป่านะครับผู้มีเสียงเล็กเสียงน้อยนะครับที่ทำงานอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยนะครับจะได้รับการ ส่งเสียงหรือว่าจะได้รับการสะท้อนออกมายังสังคมเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนการทำงานของเราเขาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับมูลที่สืบนาคะเสถียรนะครับแล้วก็คนไทยทุกคนขอส่งกำลังใจนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าทุกท่านที่ทำหน้าที่อยู่ทุกวันนี้แล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคนหรือว่าผู้ที่ออกมามีส่วนร่วมในการปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้สัตว์ป่าด้วยกันทุกๆคนนะครับขอส่งกำลังใจให้และหวังว่า เขาเหล่านั้นจะทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำหน้าที่แทนเราคนไทยทุกคนในการที่จะดูแลพิทักษ์มรดกของคนไทยไปสู่รุ่นลูกและรุ่นหลานต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ